สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Henry's Talk กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันเป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ 3-4 ตอนที่ผ่านไป พอจะได้อะไรบ้างกันหรือเปล่านะฮะ วันนี้จริงๆตั้งใจว่าจะ เล่าเรื่องอะไรที่มันเบาๆ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องที่หนักแล้วนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษ แล้วก็มีวันแรกเนี่ยที่ จำนวนผู้ชมค่อยเข้าตากรรมการหน่อย ก็คือเป็นเรื่องของพม่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่ไปเจอที่พม่ามาเล่าให้ฟังกันใช่ไหมครับ แล้วก็มีตอนที่2ก็ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นี่คือหายไปเลย อะไรที่เป็นภาษาอังกฤษนี่ เราจะเข้าสู่ AEC แล้ว แต่เหมือนกับว่า จะยังไม่ค่อยยอมรับอะไรได้มากเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ โอเคไม่เป็นไร เรื่องของภาษาอังกฤษตอนนี้ก็หยุดไว้ก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะไปเริ่มกันอีกทีหนึ่งในช่วงประมาณ ต้นสัปดาห์หรือกลางสัปดาห์นั่นอีกทีหนึ่งเพราะว่าเตรียมบทที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเอาไว้อีกประมาณ2ตอน ทีนี้เมื่อช่วงวัน สุดสัปดาห์ต้องบอกว่าช่วงวันศุกร์นะครับได้มีโอกาสออกจากกรุงเทพก็คือลาพักผ่อน1วัน แล้วก็ไปต่างจังหวัดนะครับก็คือได้มีโอกาสไปจังหวัดกาญจนบุรีก็ปรากฏว่าช่วงที่ออกจากกรุงเทพไปวัน ศุกร์ก็มีเรื่องราวในโซเชียลเน็ตเวิร์กเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอศครีม1แถม1ใช่ไหมครับไอศครีมแมกนัม1แถม1ไปเมื่อวันศุกร์เห็นบอกว่าคนที่กรุงเทพนี่หาซื้อหารับประทานกันไม่ได้เลยเพราะว่า1แถม1แบบนั้นนี่เจอกว้านซื้อไปหมดเลย โชคดีที่ผมออกไปกาญจนบุรี แต่ว่าก็ยังเหลือรสที่เป็นรสคลาสสิกรสที่เป็นอร่อยอร่อยรสที่คนนิยมชื่นชอบกันมากๆก็หาไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ได้แต่ไอศกรีมคลาสสิกนะครับก็ผ่านพ้นไปแล้วก็เมื่อช่วงวันศุกร์วันเดียวกันนั้นพอตกบ่ายๆเย็นๆจริงๆมันก็คือเป็นกระแสมาตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายๆเย็นๆแล้วแหละก็คือเรื่องที่เสื้อตัวนี้สีอะไรก็คงจะทราบกันเป็นที่เรียบร้อยทุกวันนี้ในอินเทอร์เน็ตก็ยังมีกระแสข่าวเกี่ยวกับเสื้อตัวนี้สีอะไรออกมาให้ได้ดูกันอยู่เป็นประจำอยู่เลยนะครับว่าไอ้เสื้อตัวนี้เนี่ยมันสีอะไรกันแน่บางคนก็บอกขาวทองบางคนก็บอกน้ำเงินดำบางคนก็บอกน้ำตาลทองเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ วันนี้ อย่างที่เกริ่นไปว่าวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเบาๆก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกาญจนบุรีดีกว่านะครับต้องขออนุญาตดูโพยไปด้วยนะครับในระหว่างที่เล่าให้ฟังไปว่าโอเค อธิบายให้ฟังว่าในระหว่างที่เราไปเที่ยวเมื่อวันศุกร์ เจออะไรกันบ้างนะครับก็ให้ดูเป็นภาพบรรยากาศท่องเที่ยวแรกๆนะครับก็คือ ขับรถไปกันก็มีสมาชิกพรรคทั้งหมด4คนด้วยกันนะครับ ก็ขับกันไปถึงจุดหมายปลายทางของเราก็คืออยู่ที่โฮมพุเตยนะครับโฮมพุเตยที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของ การเดินทางซึ่งก็จะ มีการใช้คือจริงๆก็หาจาก Google Map นะครับก็ใช้อากูช่วยในการ ช่วยในเรื่องการเดินทางอะไรต่างๆนะครับก็ไปไม่ยากไปถึงก็ถ่ายภาพกันที่บริเวณหน้าโฮมพุเตยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดูบรรยากาศห้องพักอันนี้เป็นบรรยากาศของห้องพักนะครับก็ไปพักเป็นห้องจริงๆเราพักกันห้อง Superior แล้วก็ซื้อกันไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ทีนี้ก็ปรากฏว่า ก็ติดนู่นติดนี่นะครับก็เลื่อนกันมาส่วนหนึ่งก็มาจากตัวผมเองด้วยแหละนะครับที่ทำให้ทริปมันต้องเลื่อนไปอะไรต่างๆซึ่งในที่สุดเมื่อช่วงวันศุกร์กับวันเสาร์นี่คือ2วันสุดท้ายที่เราจะใช้บัตรได้ก็ถ้ายังไม่ถึงวันสุดท้ายจริงๆนี่คิดว่าเราก็คงจะเลื่อนทริปไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ดูบรรยากาศของห้องพักอะไรต่างๆอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับก็บรรยากาศดีนะครับห้องพักเตียงนอนห้องน้ำอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นการจัดวางอะไรต่างๆพอเข้าห้องพักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาคือภายในโฮมพุเตยที่จังหวัดกาญจนบุรีเขาก็จะมี activity ให้เราได้ ร่วมสนุกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพายเรือ อันนี้เขาเรียกเรือคายักหรือเรือแคนูอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมีพายเรือมี ถีบเรือนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะฮะมีเป็นอะไรรัศมีของ พระอาทิตย์นะครับอันนี้ก็เป็นนายแบบนางแบบจำเป็นของเราก็ถ่ายรูปกันไปนะฮะแล้วก็มีที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือเขาเรียกว่าอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็น hot spring ก็คือเป็น น้ำพุร้อนนะครับ ก็เป็นสระสำหรับอาบน้ำพุร้อนนะครับน้ำแร่ร้อนๆอะไรแบบนี้นะครับก็สนุกสนานกันดีนะครับหลังจากที่อาบน้ำพุร้อนอะไรต่างๆจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็พอถึงเวลากลางคืนจริงๆบริเวณก็อยู่ในบริเวณรอบๆที่พักก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายนักนะครับ ก็ <coughs> ดูบรรยากาศก่อนอาหารค่ำฟ้าก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือโฮมพุเตยนะครับเห็นชัดๆนะครับแล้วก็ มาดูบรรยากาศอาหารค่ำดีกว่านะครับอาหารค่ำของเราก็ รับประทานกันในโฮมพุเตยนะครับก็ไม่ได้ถือว่าแพงอะไรมากมายก็อยู่ในระดับที่รับได้นะครับอาหารอร่อยอาหารอร่อยนะครับบอกเลยว่าอาหารอร่อยใครที่ได้มีโอกาสไปโฮมพุเตยก็ต้องลองรับประทานทีนี้ภาพที่เราถ่ายเนี่ยบรรยากาศมันค่อนข้างจะมืดแล้วก็บรรยากาศมันจะสลัวสลัวนะครับก็อาจจะเห็นเงาของกล้องที่เป็นกล้องมือถือติดไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกับข้าวของเรานะครับก็มีตั้งแต่ทอดมันกุ้งมีแกงจืดสาหร่ายมี ผัดผักรวมนะครับอันนี้เป็นทะเลผัดไข่เค็มหรือว่าเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มแล้วก็อันนี้ครับเป็นไฮไลท์เลยก็คือ ปลากระพงทอดสมุนไพรอร่อยมากก็คือถ้าก้างมันกินเข้าไปได้ด้วยนี่ก็คงจะกินเข้าไปด้วยเลยแหละนะฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆในช่วงกลางคืนนะครับอันนั้นก็คือคืนแรกผ่านไป ทีนี้พอเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ตื่นเช้ามาก็ไปเดินเล่นกันนะครับในช่วงเช้าก็จะเห็นว่าบรรยากาศช่วงเช้า พระอาทิตย์ขึ้นก็สวยงามแบบนี้นะฮะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็มี อันนี้จะเป็น เหมือนกับจะเป็น มีดอกไม้นะครับแล้วก็มีเรื่องของเป็นหาดเหมือนกับจะเป็นหาดเล็กๆที่อยู่ ในโฮมพุเตยนะครับคือด้านหลังเนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นแม่น้ำแควไหลผ่านใช่ไหมครับแม่น้ำแควไหลผ่านแล้วก็เหมือนกับจะมีหาดทรายเล็กๆอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแรงเงานะฮะ แล้วก็เป็นหาดทรายเล็กๆสวยงามมากเลยนะครับบรรยากาศยามเช้าอากาศที่นี่เย็นๆนะครับหลังจากที่เราเดินเล่นอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยเราก็เดินผ่านสระว่ายน้ำด้วยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลงเล่นน้ำ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยอากาศมันเย็นมากเลยหลังจากนั้นก็ไปรับประทานอาหารเช้าริมแม่น้ำแควนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอาหารเช้ามีคอร์นเฟลกมีน้ำส้มน้ำสับปะรดนะครับจริงๆกินไปกินมาน้ำสับปะรดก็ปลอดภัยที่สุดนะครับน้ำส้มก็ ขออภัยครับน้ำส้มเนี่ยก็ปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะน้ำสับปะรดนี่ไม่แนะนำนะฮะ แล้วก็มีขนมปัง แล้วก็อาหารจานหลักมาแล้วก็คือ เป็นข้าวต้มนะครับจบจากข้าวต้มก็มีออมเล็ตถ้าเราจะไม่รับประทานเป็นออมเล็ตก็ได้นะครับก็จะมีเป็นไข่ดาวให้เราเลือกรับประทานนะครับ อันนี้ก็เป็น มื้อเช้ามีข้าวผัดด้วยนะครับแล้วก็บริเวณที่เรานั่งเนี่ยก็มีอยู่ต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็มีอันนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นรังมดแดงแปลกดีเหมือนกันนะฮะก็เพิ่งเคยเห็นนะครับรังมดแดงแล้วก็เสร็จจากอาหารเช้าบรรยากาศก็ดีๆบรรยากาศดีบรรยากาศสบายอยู่ริมแม่น้ำแควเลยนะครับก็นั่งคุยกันเล็กน้อยทีนี้ก็กลับมานอนพักเล่นที่ห้องพักก็ดูบรรยากาศภายในห้องพักก็คือดูทีวีนอนเล่นพักผ่อนอะไรกันไปอันนี้ก็คือบรรยากาศขำๆชิลๆก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะฮะ เช็คเอาท์ตอนเที่ยงนะครับเช็คเอาท์ตอนเที่ยงก็บรรยากาศสบายๆช่วงที่ไปจริงๆอากาศตอนเมื่อวันศุกร์วันเสาร์อากาศบ้านเราในกรุงเทพนี่เขาบอกร้อนมากเลยใช่ไหมครับช่วงที่นั่นเนี่ยพอไปถึงอากาศก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาเหมือนกับว่าบรรยากาศมันยังร่มรื่นอยู่ก็ไม่ค่อยร้อนอะไรมากมายนะฮะ ก็เช็คเอาท์กันตอนเที่ยงเราก็กอบโกยความสุขกันเต็มที่เราก็ขับรถมาไม่ไกล ก็ขับรถออกมาไม่ไกลก็จะเจอ น้ำตกไซโยกน้อยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของน้ำตกไซโยกน้อยตอนนี้อากาศมันแล้ง น้ำก็ไม่ค่อยมีนะครับน้ำก็เหือดแห้งไปตามสภาวะนะครับอันนี้ ไม่ค่อยเห็นพุงนะครับจริงๆพุงใหญ่อยู่เหมือนกันฝั่งตรงข้ามน้ำตก ไซโยกน้อยก็จะมีร้านอาหารนะครับชื่อร้านอาหารว่าเรนู รู้จักกันดีนะครับใครที่ไปน้ำตกไซโยกน้อยก็จะรู้จักกันดีเพราะว่าร้านนี้ดังขึ้นชื่อมากเลยอาหารอร่อยนะครับไปดูอาหารที่ต้องสั่งเลยก็อันแรกเลยมาก็เป็นน้ำมะนาวโซดาอันนี้เป็นรวมพลังเลมอนเลยนะครับแล้วก็มี อันนี้เป็น ซี่โครงหมูสับปะรดนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารขึ้นชื่อนะครับต้องรับประทานแล้วก็มีผัดเป็นผัดผักพื้นบ้านนะครับก็คือเป็นผักหวานแล้วก็อีกผักอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า ผัก ผัก ผักอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับมันคล้ายๆสายบัวหรือไหลบัวอะไรคล้ายๆแบบนั้นแต่ว่ามันจะมีชื่อเฉพาะส่วนอันนี้เป็นปักเขานะครับปักเขาแล้วก็ในหม้อนี้นี่มากันแบบเต็มยศเลยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเต้าหู้ทรงเครื่องนะครับอันนี้ก็ตักใส่ชามออกมาให้ดูเต้าหู้ทรงเครื่องเป็นยังไงนะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็จุดต่อไปหลังจากรับประทานอาหารกลางวันคืออิ่มมากอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับพอตกบ่ายเราก็ไปจุดที่เราจะต้องไปใครที่ไปกาญจนบุรีก็แน่นอนอยู่แล้วก็คือจะต้องไปสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็ไปดูสุสานนะครับสุสานสงครามโลกนะครับที่ มีการกะเกณฑ์ ทหารหรือว่าเฉลยศึกเนี่ยเพื่อมาสร้างสะพานสายมรณะนะครับก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็เที่ยวกันพอสมควรแก่เวลาก็ดูบรรยากาศไปก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับพอสมควรแก่เวลาเราก็เดินทางกลับอันนี้ก็จะเป็นทริปสั้นๆ1คืนนะครับก็บรรยากาศดีเมื่อกี้เล่าค้างอยู่ว่าจริงๆเราได้ห้อง Superior แต่ว่า ถ้าไปพักวันธรรมดาช่วงวันศุกร์แต่ว่าวันเสาร์นี่คนจะเต็มแต่ถ้าเป็นช่วงวันศุกร์เนี่ยคนไม่เต็มเขาก็อัปเกรดให้เรามาเป็นห้อง Deluxe นะครับหรือว่าห้อง Deluxe ก็บรรยากาศใช้ได้ถ้าราคาเต็มๆสำหรับห้อง Superior เห็นบอกว่าห้องหนึ่งตกประมาณ 5,000 ได้นะครับขออภัยครับห้องที่เป็น Deluxe นะครับหรือว่าห้อง Deluxe เนี่ยตกคืนละ 5,000 ได้แต่ว่าถ้าซื้อในเว็บเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาราคามันก็จะแตกต่างกันไป ก็ราคาสรุปแล้วก็อยู่แถวๆประมาณ 2,600 อะไรแถวๆนี้ไม่เกินหรือว่าอาจจะถึง 3,000 ก็แล้วแต่ช่วงที่ High Season หรือ Low Season ส่วนห้อง Superior ที่ขายในงาน ห้องหนึ่งก็ตกประมาณ 3,000 บาทที่ไม่ได้ลดนะครับแต่ว่าในงานเนี่ยเขาก็จะมีลดราคา งานหมดวันนี้แล้วลดเหลือห้องหนึ่งประมาณ 1,600 นะครับก็ถือว่าสบายๆมีอาหารเช้าแต่ว่าอาหารค่ำก็แนะนำให้รับประทานที่พักเลยนะครับก็เป็นภัตตาคารในที่พักเป็นรีสอร์ทในที่พักนะครับก็ถือว่าบรรยากาศรวมๆดีใช้ได้นะครับแล้วก็สนุกสนานแล้วก็คือเห็นบอกว่ามีทั้งหมด50ห้องสำหรับใครที่อยากจะไป จัดสัมมนาอะไรต่างๆนะครับก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของโฮมพุเตยกันแล้วกันอันนี้ดังครับอันนี้ดังมากๆเลยใครที่ตอนเด็กๆอย่างสมัยผมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยผมจะเคยไปเรียนภาษาอังกฤษที่ Home of English นะครับอยู่ตรงเฉลิมไทยแต่ตอนนี้นี่รื้อไปละตอนนี้ไม่เหลือละไม่เหลือ Home of English แล้วซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับก็คือ Home พุเตยแล้วก็จริงๆผมเองก็ได้มีโอกาสไปหลายครั้งแล้วครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งก็ประทับใจมากก็เอามาเล่าให้คุณผู้ฟังเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในช่วงนี้จาก Henry Talk นะครับจนกว่าจะได้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปในตอนต่อไปเดี๋ยวคงจะต้องเอาภาษาอังกฤษมาสลับบ้างนะครับจะได้ดูรายการของเราเป็นรายการที่มีสาระขึ้นมาหน่อยนะครับคือไม่ใช่รู้สึกตอนแรกจะบอกว่าจะหยุดเที่ยวสักพักหนึ่งใช่ไหมครับไปมาเทปนี้ก็พาไปเที่ยวอีกแล้วนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็ยังมีเรื่องจะสลับให้เล่าให้ฟังมีทั้งเรื่องของการกุนเกษียณสมุทรอะไรต่างๆที่ตอนนี้เตรียมเอาไว้แล้วติดตามต่อไปกันแล้วกันนะครับยังไงก็ ฝากเป็นข้อความอะไรต่างๆเอาไว้ที่อยู่หรือว่า Facebook ใต้จอเนี่ยตรงนี้นะครับขึ้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะฝากข้อความอะไรต่างๆอยากจะรู้เรื่องของภาษาอังกฤษก็บอกกันได้อยากจะให้พาไปเที่ยวอะไรที่ไหนยังไงบอกมาหรืออยากจะให้แนะนำเรื่องของอาหารอร่อยยังไงก็บอกมาหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมเองถ้ามี อะไรที่อยากจะแนะนำอยากจะบอกหรือว่าอยากจะเล่าสู่กันฟังยังไงก็บอกกันเข้ามาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับฟังแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ